สวัสดีทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลย คือที่หายไปนานนี่ก็ไม่ใช่อะไรหรอก คือทำงานแล้วมันไม่มีเวลาเนี่ยโคตรอยากลาออกเลย แต่ถ้าลาออกแล้วจะเอาอะไรแดกวะ แต่ก็ช่างมันก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าในที่สุดผมก็หาเวลามาทำคลิปจนเสร็จได้ ถึงแม้อีเวนต์มันจะจบไปนานแล้วก็เถอะ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าเนื้อหาเลยแล้วกัน ณ กรมความมั่นคงสาธารณะ คิริโนะกับฟุบุกิก็ได้เดินทางมาหาคันนะเพื่อคุยธุระสำคัญ โดยธุระที่ว่านั้นก็คือ ฟุบุกิอยากจะถามว่าเมื่อไหร่คันนะจะซื้อโดนัท cooler สุด limited จากมาสเตอร์โดนัทให้ตามสัญญาสักที ใช่ก็แย่แล้ว พวกเธอทั้งสองมาที่นี่เพราะมีคำขอให้นักเรียนวอลคิรี่ไปทำหน้าที่ lifeguard ที่สวนน้ำที่กำลังจะเปิดใหม่ ซึ่งคันนะเองก็สงสัยว่าทั้งสองมาพูดเรื่องนี้กับเธอทำไม งานนี้เป็นงานของสำนักรักษาความปลอดภัย เรื่องนี้ไม่เห็นจะเกี่ยวกับเธอเลยสักนิด ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ว่ารายชื่อของนักเรียนที่ถูกส่งตัวไปเนี่ยมันมีชื่อของคันนะอยู่ด้วยนี่สิ
Several days later.
นั่นก็เลยทำให้คันนะต้องมาทำหน้าที่ lifeguard ร่วมกับคิริโนะและฟุบุกิ ส่วนเหตุผลที่คันนะมีรายชื่ออยู่ในกลุ่มนักเรียนที่ต้องมาเป็น lifeguard นั้น ก็เป็นเพราะโคโนกะที่เป็นรองหัวหน้ากรมเป็นคนใส่ชื่อคันนะลงไปนั่นเอง ซึ่งที่เธอทำไปก็เพราะอยากจะให้คันนะที่เอาแต่ทำงานเนี่ยได้ไปพักผ่อนบ้าง และอีกอย่างหนึ่งตัวเธอเองก็ไปรู้มา ว่าในตอนแรกคันนะก็ไปสมัครสอบเข้าสำนักรักษาความปลอดภัย ไม่ใช่กรมความมั่นคงสาธารณะ ซึ่งนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีเลย เพราะถ้าคันนะยังหลงเหลือความตั้งใจในตอนนั้นอยู่ ก็ใช้โอกาสนี้ไปเปิดประสบการณ์ดูก็ไม่เลว แต่คันนะก็บอกว่าตัวเธอนั้นไม่เหลือความตั้งใจนั้นแล้ว แล้วก็จะส่งคำร้องให้พิจารณารายชื่อใหม่ แต่ก็ไม่ทันแล้ว เพราะหนังสือคำสั่งออกมาแล้ว แต่คันนะก็ไม่ยอมบอกทั้งสองคนถึงเหตุผลที่เธอต้องมาเป็น lifeguard ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เซนเซรู้สึกสงสัยสุดๆ อ้าว งงอะดีว่าครูมาได้ไง พอดีสัมผัสได้ว่ามีนักเรียนใส่ชุดว่ายน้ำก็เลยมาดูเนี่ย ซึ่งเซนเซมาที่นี่ก็เพราะมีคนแจ้งมาว่ารู้สึกเป็นห่วงคนที่มาทำหน้าที่ lifeguard สรุปก็คือโคโนกะขอให้เซนเซมาช่วยนั่นแหละ และจากนั้นไม่นานก็ได้มีประกาศเรียกตัว lifeguard เพื่อจะทำการกำหนดจุดปฏิบัติงาน ซึ่งพวกคณะนั้นก็ได้ถูกส่งไปประจำการที่สไลเดอร์ของสวนน้ำและคอยให้บริการนักท่องเที่ยวที่มาเล่นสไลเดอร์ แถมได้เจอคนหน้าตาคุ้นๆด้วย ซึ่งงานตรงนี้มันก็ดูเป็นงานง่ายๆ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจนกระทั่งได้มีนักท่องเที่ยวที่ส่วนสูงไม่ผ่านเกณฑ์เข้ามาเล่นสไลเดอร์ แล้วก็โวยวายที่ตัวเองเล่นสไลเดอร์ไม่ได้ ด้วยความเคยชินคณะเลยทำการรวบนักท่องเที่ยวคนนั้นไว้ ซึ่งนี่ก็เป็นการทำเกินกว่าเหตุ เลยโดนลูกค้า complain ไป และนั่นก็ทำให้ทั้ง3คนโดนย้ายไปทำหน้าที่ที่สระเด็ก และเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำสอง คณะก็ได้ขอคำแนะนำการบริการและดูแลประชาชนจากคิริโนะ โดยคิริโนะก็ได้บอกระเบียบ3ประการในการบริการประชาชนให้คณะได้ฟัง ข้อแรกจิตอาสาทำงานด้วยใจที่อยากรับใช้ชาวเมือง ข้อ 2 รับฟังตั้งใจฟังคำขอร้องของชาวเมือง และข้อ 3 ซื่อสัตย์ช่วยเหลือชาวเมืองด้วยความซื่อสัตย์อยู่เสมอ และสุดท้าย อันนี้ไม่ใช่ระเบียบ3ประการ แต่เป็นสิ่งที่คิริโนะตระหนักได้จากการช่วยเหลือชาวเมืองในฐานะเจ้าหน้าที่สำนักรักษาความปลอดภัย นั่นก็คือรอยยิ้ม ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนก็ต้องเข้าหาชาวเมืองด้วยรอยยิ้มเสมอ จากนั้นทั้ง3ก็ได้เริ่มเข้าไปดูแลเด็กๆในสระน้ำ แต่พวกเด็กๆนั้นก็ซนกันมาก การดูแลนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และเมื่อเป็นแบบนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ฟุบุกิต้องออกโรง โดยเธอนั้นก็ได้ชวนเด็กๆมาเล่นเกมดารุมะสัง ดารุมะสังล้มแล้ว ใครขยับ กูยิง เดี๋ยวโหดไปปะ แต่การเล่นเกมดารุมะซังก็ทำให้พวกเด็กๆที่วิ่งซนเป็นลิงนั้นทำตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยกันมากขึ้น โดยฟุบุกิก็ได้บอกว่าแทนที่จะไปควบคุมเด็กๆ มาทำให้พวกเด็กๆแข่งขันกันจะสนุกกว่า ซึ่งนี่ก็เป็นเคล็ดลับที่เธอได้เรียนรู้มาจากการรับมือพวกเด็กมีปัญหาระหว่างลาดตระเวน เห็นเธอขี้เกียจแบบนี้แต่เธอก็เป็นตำรวจที่ดีนะ เมื่อทำให้เด็กๆสงบลงได้แล้ว ทุกคนก็ได้กระจายตัวกันไปเพื่อดูแลพื้นที่รอบๆ ระหว่างนั้นคันนะก็ได้เข้าไปช่วยเด็กที่กำลังจมน้ำ เมื่อช่วยขึ้นมาได้เด็กคนนั้นก็ได้บอกว่ามีจระเข้อยู่ภายในสระน้ำคันนะคิดว่าเด็กนั้นคงจะกลัวจนหลอนไปเอง เธอก็เลยพยายามจะปลอบใจเด็กคนนั้น โดยเซนเซก็ได้บอกให้คันนะอย่าลืมที่จะยิ้มเข้าไว้ คันนะก็เลยทำการยิ้มกระชากใจใส่เด็กไปหนึ่งที ซึ่งมันก็ทำให้เด็กกลัวแล้วก็หนีไป ทำเอาคันนะเสียความมั่นใจไปไม่น้อยเลย เนี่ยคันนะเธอยิ้มไม่ถูกวิธีอ่ะ มาเดี๋ยวครูทำให้ดู ลองเอาไปทำตามดูได้นะ
Moments later.
หลังจากที่คณะทำเด็กร้องไห้ไป ทั้งสามก็ได้โดนย้ายไปทำหน้าที่ที่สระคืน โดยสระนี้เป็นสระที่กว้างมาก ทั้งสามต้องแยกกันไปดูแลลูกค้าในแต่ละจุด ซึ่งคิริโนะกับฟุบุกินั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนคณะก็ได้เข้าไปอยู่ในโซนลึกของสระแล้วก็พลาดโดนคลื่นซัดจมน้ำไป แน่นอนว่าการจมน้ำแค่นี้ทำอะไรคณะไม่ได้อยู่แล้ว แต่ในระหว่างที่กำลังว่ายน้ำกลับขึ้นมา คณะก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่ใต้น้ำ
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
คณะก็ได้รีบขึ้นมาบอกให้คิริโนะและฟุบุกิช่วยอพยพลูกค้าทันที ซึ่งการอพยพครั้งนี้ก็สร้างความวุ่นวายไม่น้อย ซึ่งนั่นก็ทำให้เจ้าของสวนน้ำต้องออกมาดูสถานการณ์ คณะได้บอกว่าเธอได้เห็นตัวอะไรสักอย่างที่เหมือนจระเข้อยู่ใต้น้ำ แต่เจ้าของสวนน้ำนั้นก็ไม่เชื่อ แต่มันมีจระเข้อยู่ในสวนน้ำได้ไง แต่เซนเซก็ได้เข้ามาช่วยโน้มน้าวให้เจ้าของสวนน้ำลองตรวจสอบในสระดูก่อน ซึ่งเจ้าของสวนน้ำก็ได้ยอมทำตาม แต่ถ้าหาจระเข้ไม่เจอ ทั้ง3คนนั้นจะต้องโดนย้ายไปทำงานที่ซุ้มทาโกยากิ ซึ่งคิริโนะนั้นก็มั่นใจมากๆ เดี๋ยวไม่นานก็หาเจอแล้ว แล้วก็เจอจริงๆ ไม่ได้เจอจระเข้นะ เจอกันที่ซุ้มทาโกยากินี่แหละ ทุกคนโดนย้ายมาทำงานที่ซุ้มทาโกยากิที่โคตรจะร้อน ลูกค้าก็ไม่มี ในตอนนี้คันนะก็รู้สึกหมดกำลังใจ เพราะว่าตัวเองนั้นทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคิดว่าถ้าเธอไม่ใจอ่อนกับคำพูดของโคโนกะ เรื่องแบบนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้น ซึ่งเอาจริงๆแล้วเธอจะไม่มาก็ได้ แต่ที่เธอใจอ่อน ก็เพราะคำที่บอกว่าถ้ายังมีความตั้งใจในตอนแรกที่สมัครเข้าสำนักรักษาความปลอดภัยอยู่ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลย เธอก็เลยยอมมาทำงานนี้ เธอคิดว่าถ้ายังจะมีอะไรหลงเหลืออยู่ในตอนนี้ มันคงไม่ใช่ความตั้งใจ แต่เป็นความฝังใจโง่ๆมากกว่า แต่บางทีแบบนี้มันก็อาจจะดีแล้วก็ได้ พอนี่ก็เป็นโอกาสที่ทำให้เธอได้ตระหนักได้อีกครั้ง ว่าเธอไม่เหมาะกับงานบริการประชาชน แต่เซนเซก็ไม่คิดแบบนั้น เพราะคันนะก็ยังมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นอยู่ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าทำได้หรือไม่ได้ แต่อยู่ที่ว่าอยากจะทำหรือเปล่ามากกว่า ทุกคนเองก็คิดอย่างนั้น คิริโนะก็ด้วย ฟุบุกิก็ด้วย ลาบุก็ด้วย เดี๋ยวนะ
มึงใครเนี่ย
ลาบุรีบวิ่งหนีไปทันที ส่วนทุกคนก็ได้รีบวิ่งตามไป แต่ระหว่างนั้นเองสัญญาณเตือนภัยก็ได้ดังขึ้น เพราะในตอนนี้จระเข้ได้โผล่มาแล้ว และมันก็เป็นหุ่นยนต์ด้วย ทั้งสามก็ได้พยายามเข้าไปหยุดหุ่นจระเข้ไว้ แต่การจะเอาชนะหุ่นจระเข้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ผิวเคลือบโลหะ อาวุธครบมือ เคลื่อนที่ก็เร็ว และจากรูปร่างของมัน คันนะก็ขอตั้งชื่อมันว่า Metal Weapon Speed Crocodile ชื่อยาวไปอะเรียกไอเคแล้วกัน แต่เอาจริงๆชื่อมันก็เท่ดีนะ หลังจากสู้กันไปอีกสักพัก ไอเคก็หนีไป ทางเจ้าของสวนน้ำก็ได้กระจายกำลังออกค้นหาไอเค ส่วนพวกคันนะก็ได้เข้ามาในอาคารของสวนน้ำ โดยเธอก็จะใช้โอกาสนี้ตามหาคนร้ายที่ปล่อยไอเคเข้ามา และคนที่คณะตามหาอยู่นั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นลาบุนั่นแหละ พูดไม่ทันขาดคำเจอกันแล้ว แล้วลาบุก็ได้โดนรวบอย่างไว
Moments later.
แต่หลังจากการสอบสวนสรุปแล้วลาบุไม่ได้เป็นคนทำ ส่วนที่พวกลาบุพยายามจะหนีจากพวกคณะเนี่ย มันเป็นสัญชาตญาณเนี่ยพวกเธอก็แค่อยากจะมาเล่นน้ำเฉยๆ แต่ถ้าลาบุไม่ได้ทำ แล้วใครทำล่ะ เอ้ย เสียงกระจกร้าว อย่าบอกนะว่า จู่ๆไอเคก็ได้บุกเข้ามาในอาคาร บอกเลยว่าใหญ่มาก หมายถึงไอเค ยิ่งซูมยิ่งชัด โคตรใหญ่ หมายถึงไอเค จากนั้นพวกคณะก็ได้ร่วมมือกับลาบูเพื่อช่วยกันปราบไอเค แต่เกราะเหล็กของมันก็ไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ง่ายๆ ชักอยากจะรู้แล้วสิว่าใครเป็นคนสร้างไอเคขึ้นมา แต่ที่น่าแปลกคือไอเคนั้นมันไม่โจมตีลูกค้าในสวนน้ำเลย แต่กลับเลือกทำลายสิ่งก่อสร้างมากกว่า และพอไอเครับการโจมตีเข้าไปเยอะๆ มันก็ได้หนีไปอีกครั้ง แต่คราวนี้มันก็ได้หนีไปที่ทางสระเด็ก ตอนนี้เด็กๆกำลังตกอยู่ในอันตราย คันนาก็ได้ทำการพุ่งเข้าไปช่วยเด็กคนหนึ่งเอาไว้ ก่อนจะส่งสายตาอันแสนอบอุ่นให้ไอเค แล้วก็บอกว่า ถอยไปซะ นี่มันฮาคิราชัน หลังจากที่ไอเคได้เจอฮาคิราชันของคันนะไอเคก็ถึงกันนิ่งไปเลย ทุกคนก็ได้ใช้โอกาสนี้ทำการกระหน่ำโจมตีใส่ไอเคแล้วก็พังมันได้สำเร็จ แต่ถึงปัญหาจะคลี่คลายแล้วลาบูก็ยังรู้สึกคาใจ พอหลังจากที่ไอเคได้เจอฮาคิราชันของคันนะมันก็นิ่งไปเลยเพราะอะไรกัน ซึ่งคันนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร ทุกคนก็เลยลองทำการแงะชิ้นส่วนของไอเคออกมาตรวจสอบ ซึ่งโครงสร้างภายในของมันนั้นก็ซับซ้อนเอามากๆทำเอาทุกคนอึ้งไปเลย คนที่สร้างมันขึ้นมาเนี่ยต้องมีฝีมือไม่ธรรมดาแน่ๆ และระหว่างที่ทุกคนกำลังงุนงงอยู่นั้น ก็ได้มีคนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา และคนคนนั้นก็คือ จี้จังนั่นเองจี้จังโผล่มาแบบนี้แสดงว่าต้องมีเรื่องสำคัญแน่ๆแต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนที่สำคัญเลยเนี่ย ทำไมมาสวนน้ำแล้วไม่ใส่ชุดว่ายน้ำ ใช่ทำไมไม่ใส่มารู้ไหมคุณอยากเห็นเธอใส่ชุดว่ายน้ำมากแค่ไหนอะ พูดมาขนาดนี้จี้จังต้องมีชุดว่ายน้ำแล้วปะ โดยจี้จังมาที่นี่ก็เพื่อมาเคลียร์ปัญหาที่อุตาฮะได้ก่อเอาไว้ ใช่นี่แหละคนสร้างไอเค โดยในตอนแรกไอเคนั้นก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหุ่นสันทนาการทางน้ำแต่ว่าพวกเธอก็พลาดเผลอใส่อัลกอริทึมหรือถอนอาคารเข้าไป มันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้นี่แหละ และในเมื่อตอนนี้คนที่สร้างไอเคได้โผล่ตัวมาแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องหาสาเหตุที่ไอเคได้นิ่งไปหลังจากที่เจอคันนะเปิดฮาคิราชันใส่
Moments later.
และจากการตรวจสอบจีจังก็ได้พบว่าสาเหตุนั้นมันมาจากอัลกอริทึมสัญชาตญาณการเลียนแบบสิ่งมีชีวิตของไอเค หรือจะให้พูดง่ายๆก็คือ ในตอนที่ไอเคเผชิญหน้ากับคันนะ ไอเคคิดว่ามันกำลังเผชิญหน้ากับนักล่าที่เหนือกว่ามันอยู่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า คันนะน่ากลัวกว่าจระเข้ ความจริงข้อนี้ทำเอาทุกคนถึงกับอึ้งและไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แต่คันนะกลับยอมรับเรื่องนี้แบบโดยง่าย เธอรู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่ารูปลักษณ์ของเธอนั้นมันไม่ได้น่าพูดคุยด้วยเท่าไหร่ แต่ก็โชคดีที่ข้อด้อยของเธอนั้นกลับเป็นประโยชน์ในสถานการณ์แบบนี้ แต่ต่อไปถ้าเป็นงานบริการประชาชนเธอคงต้องขอปฏิเสธเพราะเธอเองก็ไม่อยากจะทำให้ประชาชนต้องรู้สึกกลัวเหมือนกัน และจากนั้นเด็กน้อยที่คันนะได้ช่วยเอาไว้ก็ได้เดินเข้ามาหาคันนะ ก่อนที่จะพูดขอบคุณคันนะที่ได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ คำขอบคุณของเด็กน้อยได้ทำให้คันนะยิ้มออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ และโอกาสแบบนี้เซนเซเองก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แล้วก็เอารูปให้คันนะดู เป็นไงสวยใช่ไหมล่ะ คันนะก็มีคุณสมบัติของเจ้าหน้าที่สำนักรักษาความปลอดภัยนะ แต่ถึงพูดอย่างนี้คันนะก็ดูจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ เธอรู้ตัวดีว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติที่จะไปมีปฏิสัมพันธ์กับชาวเมือง แต่ว่า ถ้าเกิดเธอสามารถทำอย่างนั้นได้ เธอก็อยากจะพยายามกับงานไร้กาดให้มากกว่านี้อีกหน่อย และความวุ่นวายในสวนน้ำก็ได้จบลงเพียงเท่านี้
Several days later.
กี่วันไม่รู้ผ่านไป คิริโนะกับฟุบุกิก็ได้กลับมาที่กรมความมั่นคงสาธารณะ เพื่อรับรางวัลจากที่พวกเธอสามารถทำภารกิจไลฟ์การ์ดได้สำเร็จลุล่วง โดยรางวัลที่โคโนกะได้มอบให้พวกเธอนั้น ก็คือบัตรกำนัลใช้บริการสวนน้ำ แต่จากเหตุการณ์ที่พวกเธอได้ไปเจอมา ก็ทำให้พวกเธอรู้สึกขยาดสวนน้ำแห่งนี้พอสมควร และก็ปฏิเสธที่จะรับรางวัล คันนะก็ไม่เอา เจอไปแบบนี้ก็ทำเอาโคโนกะรู้สึกงงอย่างมาก พอตอนที่คันนะกลับมาจากสวนน้ำสีหน้าของคันนะก็ดูมีความสุขมากๆเลย แต่คันนะก็ไม่ได้บอกโคโนกะไปว่าสาเหตุที่เธออารมณ์ดีนั้นมันเป็นเพราะอะไร ปล่อยให้โคโนกะสงสัยต่อไปนั่นแหละ จบแล้ว